เดชวิสัยครับ ตอนนี้สถานการณ์ระหว่างเขมรกับไทยก็ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเปิดฉากมา ก็คือทหารเขมรเนี่ย มันยิงระเบิด เข้ามาข้ามมาในเขตไทย มันไปใกล้ๆโรงพยาบาล แล้วก็ ไปยิงที่เซเว่น นะ แล้วหลังจากนั้น กองทัพอากาศของไทยก็ บุกกองบิน F-16 ฝูงหนึ่ง ก็บุกไปแล้วก็ถล่ม ที่ตั้งของไอ้ทหารสองค่าย ที่มันอยู่ ชายแดนนะที่มันเป็นต้นเรื่องนะ มันมีทหารยศพันโทกับพันตรีเองนะที่เป็นคนคุมนะที่เป็นคนหาเรื่อง ก็ถล่มไป ก็ตายห่าคงไปเยอะ แล้วก็รอบที่สอง F-16 ก็จัดการมันอีก แล้วรถถัง ทหารราบรถถัง ก็บุกขึ้นไป ไป ยึดพื้นที่ ที่บริเวณวัดแก้วนะครับแถวแถวเขาพระวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นแผนปฏิบัติการที่ทรงคุณค่าทรงคุณภาพอย่างคิดดูเครื่องบิน F-16 อ่ะบินแป๊บเดียว10 กว่านาที ก็ถึงละ ตอนนี้ พอเกิดเรื่องขึ้นมา ไอ้ลูกมันนะคุณเฮียอะไรนะ คุณมาเน็ตเฮียอะไรก็ทำหนังสือไปฟ้อง UN อ่ะไปฟ้อง UN แล้วก็ ว่าโดนไทยรังแกไอ้เหี้ยนี่แม่งหน้าตัวเมียจริงๆว่ะไหนบอกว่ามันไปเรียนมาวะ ไปเรียนทหารเรียนอะไรมาเหรอวะมันไม่น่าตัวเมียเหรอวะยังไม่ได้ทำอะไรนี่แค่เปิดฉากนี่จิ๊บจิ๊บเองนะมึง แค่จิ๊บจิ๊บนะฝูงบินกองทัพอากาศนะแม่งเจ๋งกว่านี้ อีกเยอะนะ มึงก็ไปฟ้องเขาละ <coughs> ไอ้บ้าชิบหายเลย กูว่านะใจของไอ้นายกมันนะคุณมาเน็ตนะ กับใจของนายกอิงนะแม่งผิดกันเลยไอ้ชิบหายต่อยกันตัวตัวเผลอๆแม่งสู้นายกอิงไม่ได้เพราะมันปอดแหก ปอดแหก ชีวิตของไอ้คุณมาเน็ตนี่เติบโตมาพ่อแม่งมีอำนาจ มันไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลย อยู่แบบสบายชิวๆมึงอยากจะเป็นยศทหารที่อะไรก็ขึ้นไป วันนี้อยากเป็นนายพันพรุ่งนี้อยากเป็นนายพลแม่งก็ขึ้นกันไปปูนบำเหน็จกันไปเคยทำส้นตีนอะไรบ้างวะ ส่วนนายกอิง ชีวิตแม่งไม่ได้โดยดีบกุหลาบโรยด้วยกลีบกุหลาบตอนเรียนจุฬาพ่อแม่งลี้ภัย อยู่ อะต้องต่อสู้ขนาดไหนมันคนละเรื่องคนละชั้น อ่ะ แล้วนี่เป็นการสั่งสอนนะและไอ้เครื่องบินนะ F-16 นะลูกระเบิดนะมีเขียน ข้อความไว้ด้วยนะว่าของขวัญถึงฮุนเซนเป็นยังไง ฮะ มึงนี่ ตลกว่ะ แล้วก็ไปฟ้อง ทำหนังสือไปฟ้อง UN ไอ้ห่ารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไทยนี่แม่งไปอยู่ที่ UN แล้ว ไอ้ห่ามันคนละชั้นนะคนละซีเลยนะ แล้วเดี๋ยวคอยดู ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวมึงก็ต้องยกธงขาวเผลอๆนะงานเนี่ยผมจะบอกให้ตระกูลฮุนเซนแม่งจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ตอนนี้เตียบานแม่งหึ่มๆอยู่แล้วหึ่มๆเตียบานที่คุมกองทัพแล้วก็ลูกหลานก็คุมกองทัพ แล้วก็มาทำอย่างนี้เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวมึงไม่มีแผ่นดินจะอยู่แน่ คิดดูมึงอยู่กันแบบหรูหราหมาเห่าแต่คนเขมรแม่งไม่มีจะแดกกัน มึงอยู่กันแบบเสวยสุขแต่คนเขมรแม่งไม่มีจะแดกกัน ผมก็ไม่ใจว่าคนเขมรนี่ทำไมไม่ฮึดสู้ไม่ลุกขึ้นมาสู้วะ ฮะ แล้วก็มีไอ้คนในกรุงเทพเนี่ยปลุกระดมให้คนตำรวจไปจับเขมรไปกระทืบเขมรให้อันนี้มันไม่ใช่เรื่องละไม่ใช่ละ มึงไม่รู้จริงละไอ้คนเขมรเนี่ยมันไม่ได้รักฮุนเซนมันไม่ได้นับถือฮุนเซน มึงอย่ามั่ว มึงอย่ามั่วมึงอย่ามาสร้างกระแส ไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ยเขาก็เป็นคนเหมือนกันไอ้ห่า มึงอย่าเก่งอย่าเก่งแบบเรื่องแบบนี้ เชื่อกูดิ แค่นี้ เขาไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวข้องส้นตีนส้นมืออะไรด้วยเลย นะ แล้ว ก็ มีคนก็มาแซะ หลายคน แซะนายกอิงบ้าง แซะกองทัพบ้างแซะหลายคนเดี๋ยวจะพูดถึงตอนท้ายตอนจบ ก็แล้วกัน คนที่เคยปรามาสกองทัพไว้นะครับ กองทัพครับ เขาไม่ใช่ว่าจะต้อง มาให้ข่าวรายวัน ไม่รู้จะให้ข่าวทำส้นตีนอะไร เขาเก็บข้อมูลต่างๆจะบอกให้นะถ้า F-16 แม่งไปถล่มบ้านฮุนเซนได้นะแม่งไม่เหลือแล้วเขารู้ด้วยฮุนเซนแม่งอยู่ตรงไหนตอนนี้ฮุนเซนแม่งนั่งกระดิกตีนอยู่ห้องไหน ในบ้านมัน ที่พนมเปญน่ะ เขารู้หมดนะครับ เรามี อากาศยานซึ่ง ขึ้นไปแล้วก็ คุมพื้นที่ของแม่งทั้งหมดเลยไม่ว่าจะพนมเปญหรือจะชายแดน มันคนละเรื่องกันคนละชั้นกันเราอย่าไปดูถูกอย่าไปด้อยค่า ทหารไทย นี่ก็เป็นคำตอบว่า ถึงเวลาตอนนี้ครับทหารเนี่ย เขาต้องทำตามอาชีพเขาเขาก็ไปอยู่ในกรมกองเขามีหน้าที่ รักษาชาติ นะ แล้วทหารชุดนี้เป็นทหารที่สุดยอดเป็นทหารประชาธิปไตย เป็นทหารที่ไม่มีปัญหากับรัฐบาล มีปัญหาที่อยู่เคียงข้างรัฐบาล ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกคนที่อยู่ชายแดนทั้งไทยทั้งเขมร คนของคนไทยก็ตายไปเยอะหลายคนตายไปเยอะทหารก็บาดเจ็บ พอสมควรตัวข้างนู้นก็ต้องมีโดนลูกหลงมั่งแต่ทหารแม่งตายเป็นเบือ จะบอกให้แล้วมีบางคนมีอาจารย์บางคนมานั่งคอแข็งมาบอกว่าอย่าไปดูถูกทหารกัมพูชาทหารกัมพูชาเขานะแม่งเวียดนามนะแม่งชนะฝรั่งเศสชนะอเมริกันแต่แม่งมาแพ้กัมพูชา โอ้ไปอย่าไปดูถูกมันโธ่ มึงก็เป็นนักวิชาการไอ้ห่า มึงตอนนั้นกับตอนนี้มันเหมือนกันหรือเปล่าวะ ตอนนั้นกับตอนนี้มันเหมือนกันหรือเปล่าวะ บอกทหารกัมพูชามีประสบการณ์รบมึงรบกันเองไอ้เหี้ยเขมรแดงเขมรรบกันเอง อยู่ๆไปอย่าไปดูถูกอย่าไปประมาทมึงก็พูดให้แบบ คนฟังก็เสียกำลังใจมึงเป็นใครวะกูถามหน่อยมึงเคยรบไหมวะไอ้ห่ามันคือใครไม่รู้ไอ้นักวิชาการส้นตีนเนี่ย วางแล้วไอ้แล้วถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริงนะมึงก็ไม่สมควรพูด ถ้ามึงรู้จริงนะ ไอ้นักวิชาการส้นตีนเนี่ยนะมึงไปหาแม่ทัพมึงไปหาผบ.ทบ.มึงไปหาแม่ทัพมึงไปคุยแล้วไม่ใช่มึงพูดออกอากาศมึงพูดออกอากาศทำส้นตีนอะไร นี่มันเกิดสงครามและไอ้พวกม็อบต่างๆมึงต้องหยุด มึงอย่ามาดูถูกกันเองอย่ามาด้อยค่ากันเองแล้วตอนนี้รัฐบาลเขาไม่เกี่ยวแล้ว นายกอิงรักษาการนายกเขาไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้เขายกหน้าที่ให้ทหารเป็นพระเอก มึงอย่ามาด้อยค่า มึงจะด้อยค่าทำส้นตีนอะไร เขาก็รบกันอยู่มึงไปให้กำลังใจ ถ้ามึงไม่ให้กำลังใจมึงก็อยู่เฉยๆ เข้าใจป่ะ มา มีไอ้คนเนี่ย มันกวนตีนมาหลายคนแล้ว วันนี้ขอพูดถึงมันหน่อยไอ้ทนายเกิดผลเนี่ยเกิดผลแก้วเกิด เปิดฉากเลยนะวันนี้นะมันโพสต์ว่าถ้าไทยกับกัมพูชาจะเลิกคบหากันผมว่าคนไทยคงจะเห็นด้วย แต่ถ้าลุงกับหลานเขาติดต่อเขาคิดถึงกันก็ให้พ่อพาลูกไปหา มึงมาโพสต์ทำส้นตีนอะไรวะเกิดผล เกิดผล กูถามหน่อยมึงโพสต์ทำส้นตีนอะไรวะไอ้เกิดผลแก้วเกิดเนี่ย ฮะประวัติมึงก็ต่อสู้มาเป็นคนยากจนนู้นนี่กว่าจะเรียนจบโอ้โหชีวิตมึงรันทด มึงน่าจะรู้จักชีวิตแล้วตอนนี้มึงก็มีแดกมีกิน มีเงินทองเยอะแยะไปบริจาคนู้นบริจาคนี้แล้วมึงมาพูดทำส้นตีนอะไรวันนี้วะ เกิดผล แก้วเกิดกูประกาศสงครามกับมึงเลย ได้ โพสต์นี้ไม่พอแม่งโพสต์อีก ไอ้เกิดผลนี่นะ ทหารราบกับทหารม้าและทหารอากาศไทยต่างชิงชัย กำลังเร่งเก็บแต้มกัน เข้าอะไรไม่รู้แม่งเก็บแต้มกัน ตอนนี้ถ้ากองทัพเรือส่งไปเก็บแต้มบ้างคงจะดี ไอ้ส้นตีน เก็บแต้มอะไรวะ ไอ้ชิบหายทหารเขาไปรบเขาไปตายมึงมานั่งโพสต์ส้นตีนอะไรเดี๋ยววะเก็บแต้มอะไรวะไอ้เกิดผล กูปรึกษาทนายกูแล้วทนายกร ว่ากูจะด่ามึงเนี่ยเป็นทนายให้กูด้วย ทนายกรบอกจัดเต็มไปเลยพี่ ทนายกรทนายผมเนี่ยชนะอัจฉริยะไปคดีแล้ว ชนะเดชาไปคดีแล้ว บอกจัดเต็มไปเลยพี่เนี่ยทนายกร กูถามหน่อยมึงมาโพสต์ทำส้นตีนอะไรวะเกิดผล ฮะเก็บแต้ม มึงรู้เรื่องเก็บแต้มไหมมึงเคยเป็นวัยรุ่นไหมที่เขาผู้หญิงเขา ไปล่อกับผู้ชายแล้วเขาเก็บแต้มเอาวันนี้โดนไอ้นี่เอาทีหนึ่งไอ้ผู้ชายไปล่อกับผู้หญิงเขาเก็บแต้มคำว่าเก็บแต้มของมึงคืออะไรภาษาส้นตีนอะไรกูไม่รู้กูไม่ได้ทนายความ กูอยากจะบอกมึงหน่อยสถานการณ์อย่างนี้มึงมาโพสต์สนุกอะไรของมึงสติมึงสมประกอบ สัมปชัญญะหรือเปล่าไอ้เหี้ยทหารเขาขาขาดไป2 คนไอ้สัตว์ เก็บแต้มอะไร บาดเจ็บไปกี่คน ตอนที่โดนกับระเบิดอะเก็บแต้มอะไร ฮะ เกิดผลแก้วเกิด ฮะกูประกาศสงครามกับมึงเลยเนี่ย คือสถานการณ์อย่างนี้นะ มันจะมาแซะอะไรกันวะทุกตัวนะที่มาแซะนะ ไอ้จิ๊บหายมือไม่พายเอาตีนลาน้ำอีก คนเขาไปเสี่ยงตายเขาไปชีวิตเขาไม่ใช่เล่นสนุกในโซเชียลอย่างพวกมึงอย่างกูเนี่ยอยู่ในโซเชียลชิบหายไม่มีอะไรหรอกไม่โดนระเบิดไม่เป็นส้นตีนอะไรหรอก นะมึงเก่งนะโซเชียลเพื่อในเฟซบุ๊กโอ้โหเก่งกันชิบหาย เก่งเป็นนักกฎหมาย มึงเอาเวลามึงไปดูแล จอนนี่มือปราบหน่อยที่มึงเป็นทนายความให้เนี่ยเอาไปดูแลหน่อยตอนนี้โดนไป 3-4 กระทอกแล้วฮะ ไปดูแลเขาหน่อย ฮะเขาเป็นเจ้านายมึงเขาเป็นลูกความมึงไม่ใช่มาโพสเอาเวลามาประดิษฐ์ประดอยคำนู่นคำนี่ กูไม่เข้าใจมึงเหมือนกันนะ ไอ้กูไม่รู้หรอกมึงจะเป็นสลิ่มเป็นด้อมส้มเป็นเหี้ยอะไรแต่กูไม่พอใจทั้งสองคลิปนี้ ทั้งสองที่มึงโพสเนี่ย อ่ะ มึงอยากกูมีปัญหามึงโพสต์ มาคุยกับกูได้โทรมาหากูเนี่ย 0824516994 ไอ้เกิดผลแก้วเกิด ไอ้ห่าทหารเข้าไปรบไอ้เหี้ยเขาไปเสี่ยงภัยมึงเคยรู้หรือเปล่าวะ กูมีเพื่อนเป็นทหารกูมีเพื่อนเป็นนักรบกูมีเพื่อนเป็นบาเล่แดง ชิบหายนักเรียนในสิบเนี่ยกว่าจะฝึกมาเนี่ย ต้องเข้าคอร์สนู้นคอร์สนี้กว่าจะได้ปีกมาเสือคาบดาบมาแต่ละอันเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาฝึกมาตั้งเท่าไหร่แล้วเขามาเก็บแต้ม เก็บแต้มอะไรวะ มึงคิดว่าเก็บแต้มทำไมตกลงฐานบกฐานอากาศฐานเรือนี่มันคนละพวกกันเหรอวะมันต้องมาเก็บแต้มเหรอวะ ฮะ เกิดผลแก้วเกิด มีหลายคนบอกว่าอาจารย์เวลาพูดถึงใครก็ใช้ตัวย่อไม่ย่อหรอกครับเกิดผลแก้วเกิด ถ้าพูดตัวย่อถ้ากลัวก็อย่าไปพูด มีอะไรก็มีว่ะ กูไม่มีไม่รู้หรอกแต่ทนายกูสั่งลุย นะ อ่ะกลับมาเรื่องของเรา ต่อ ผมว่าตอนนี้นะมันจะเป็นจุดที่ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยจะล่มสลายตระกูลมันเนี่ยมันเสวยสุขมันนานมากพอแล้ว คนในเขมรเนี่ยไม่ได้ชอบมัน นะเพราะมันคุมกิจการทั้งหมด ทุกอย่างเป็นของโคตรเหง้าโคตรพ่อโคตรแม่ลูกหลานมัน ทุกอย่างสื่อสารห้างสรรพสินค้านู่นนี่คุมหมด นะ แล้วเตียบัน นี่เป็นทหาร คุมกองทัพคุมอะไรหมด แล้วก็ไอ้ฮุนเซนมันก็ เตียบันก็คุมทหารเรือด้วยไอ้ฮุนเซนมันก็บอกว่า อย่าถ้าไปทหารเรือเคลื่อนไหวแล้วมีปัญหามีเรื่อง นะ คือมันเป็นการนะ แทนที่มันจะปองดองสามัคคีกันจนมันเริ่มทะเลาะกันแล้วเพราะไอ้ฮุนเซนมันกลัวเตียบันจะยึดอำนาจ จะทำการรัฐประหารมัน นะ มันผิดพลาดคือ มัน คือที่เขมรนะ คือเบื้องบนนะ เขากำหนดมาแล้วว่ามึงยุติได้แล้วไอ้ตระกูลฮุนเซนมึงต้องจบชีวิตได้แล้ว มันถึงทำให้ไอ้นี่มันมาหาเรื่องมาทะเลาะ กับ คนไทย มันคิดว่าคนไทยไม่กล้า มึงประเมินสถานการณ์ต่ำมากๆมึงคิดว่ามึงซี้กับนายกทักษิณเขาจะไม่กล้า กูจะบอกให้ถ้าเจอกันตอนนี้นะฮุนเซนนะมึงโดนนายกทักษิณถีบหน้ามึงแน่ จริง โดนถีบหน้ามึงแน่ นะแล้วตอนนี้เขาก็ปองดองกันกองทัพไทยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศเขารวมกันรวมทั้ง ผบ.ตำรวจ ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมกำลังไปพร้อมและที่จะขึ้นไปดูแล ในช่วง เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เขาทำกันอย่างนี้ มึงไม่พูดว่าตำรวจ ไปเก็บแต้มอีกอะไอ้เกิดผลแก้วเกิด นะ คือ สถานการณ์อย่างนี้นะ อย่าออกมาพูดเลยหลายคนออกมาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาโทรทัศน์ออกมาช่องนู้นช่องนี้วิพากษ์วิจารณ์แม่งมึงเก่งกันเหลือเกินทั้งที่มึงก็เป็นอดีตทหารมึงก็ไม่ได้มีความรู้มึงก็อยู่วงนอกเหมือนกูนี่แหละ แล้วมึงจะไปวิพากษ์วิจารณ์จะไปนู่นกองกำลังนู่นกองมึงไปรู้เรื่องอะไรวะ เกี่ยวกับเขาวะมึงจะไปรู้มากกว่าทหารหรือวะแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์มึงไม่ต้องควรพูดลงลึกส้นตีนอะไรเลย มึงก็พูดให้กำลังใจมึงก็พูดว่าไทยชนะแน่มึงก็พูดว่าเขมรต้องชิบหายแน่มึงก็พูดอยู่เท่านี้แหละ มึงอย่ามาวิเคราะห์เลยต้องอย่าไปเชื่อทหารอย่า มึงเนี่ย พวกมึงนี่แม่ง เหี้ยบอกให้ เหี้ยจริงๆที่ เพราะว่า กอง ฝูงบินของเรานะ ไอ้นี่เป็นแค่จิบๆนะ แล้วคิดดูแม่นไหม ปุ๊บก็ไปแล้วคิดดูเด็กสรุปแล้วเราต้องรู้รักสามัคคีกันตอนนี้เชื่อผม นะครับผมคือการให้สัมภาษณ์ ทาง โทรทัศน์นะครับคนที่เป็นอดีตทหารอดีตนักวิเป็นทหารอดีตทหารนั้นพวกนักวิชาการพวกที่ส่งความรู้ในเรื่องนี้นะครับก็พูดจาให้ ประชาชนอุ่นใจครับ ถ้าเกิดเกลียดรัฐบาลก็ไม่ต้องไปชม ก็มาเชียร์กองทัพดีกว่า การโพสต์แซะนู่นแซะนี่ไม่เอาครับไม่ควร และผมก็ไม่เข้าใจว่าม็อบของคุณสนธิคุณจตุพรนั้น นัดกันวันที่ 27 กรกฎาคมจะได้นายกอิง มันใช่เรื่องมันใช่เวลาเปล่าวะ ตอนนี้มันต้องสามัคคีกันหรือเปล่าวะมาไล่อะไรกันวะและนายกอิงเขาก็ โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้มันอยู่ที่ตุลาการเว้ยมึงจะมาสร้างเรื่องอะไรกันวะ กูไม่เข้าใจทางที่ดีนะม็อบนี้นะมึงยกขโยงไปทั้งหมดเลยนะ ไปอยู่ที่ชายแดนนะ ถ้าเขาไม่ให้รบมึงเดินไม่ไหวมึงก็ไปอยู่หน้าหลุมหลบภัย อย่าลงไปในหลุมนะอยู่ข้างหน้ามึงไปอยู่หน้าโรงพยาบาล เพื่อที่คอยรับกระสุนเวลาไอ้เขมรแม่ง ยิงระเบิดมา จะได้ไม่ต้องไปโดนเด็กไม่ต้องไปโดนคนป่วยคนไข้นั่นแหละครับสิ่งที่พวกมึงควรจะทำถ้ามึงรักชาติรักแผ่นดินจริงๆไม่ใช่มาทำม็อบหาเหวอะไรวะกูไม่เข้าใจเหมือนกันจะไล่นายกอิงไล่ไปทำส้นตีนอะไรวะ ฮะ กูไม่เข้าใจจริงๆก็ไม่เข้าใจกูยังงงอยู่เลยนะครับผม และพวกที่มายุให้ตำรวจไปจับคนเขมรยุให้เด็กๆไปกระทืบคนเขมรมันใช่เรื่องวะ ไอ้คนเขมรนี่เขาไม่ใช่รัก ไม่ได้ชื่นชมไอ้ฮุนเซนนะ มันคนไม่เกี่ยวกันเลยครับ ฮะเขามาเข้าตามถูกต้องตามกฎหมายเขาไปเป็นคนงานเขามาเป็นแรงงาน แล้วเขาก็ไม่ได้กระจอกอย่างที่พี่คิดนะบางคนเขาก็เป็นวิศวกรบางคนก็เป็นหมอเป็นอะไรเยอะแยะนะเว้ย มันต้องแยกแยะกันนะเว้ยมึงอย่ามา ทำเรื่องแบบส้นตีนอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกมึงอย่ามาอวดเก่ง ถ้ามึงเก่งเนี่ยคนที่ตัวพูดเนี่ยมึงท้าคนเขมรเขาต่อยกันตัวโตมา อ่ะ ต่อยคาดเชือกก็ได้หรือมีดคนละเล่มมามึงอย่ามาเก่งมาปากเก่งในโซเชียล อย่า ไม่ใช่หรอกไอ้ห่า อ้าว แล้วตอนนี้นะครับมันร่วมมือกันทำงานเห็นไหม ทหารเขาก็ลุยไป ตอนนี้ ยกให้ทหาร ทางรัฐบาล ทางปฏิบัติราชการแทนทางรัฐมนตรีกลาโหมก็ยกให้ทหารทหารเขาเป็นพระเอกทหารเป็นผู้ตัดสินใจ สิ่งที่เกิดขึ้นเขาวางแผนมาแล้ว นะ ส่วนทางฝ่ายรัฐบาลเป็นไง ระหว่างไอ้ฮุนมาเน็ตแม่งทำหนังสือไป UN รัฐมนตรีกระทรวง ต่างประเทศแม่งไปอยู่ที่ UN แล้วเป็นไงเหนือชั้นเปล่าวะ วิธีการทางการทูตเราแม่งต้องเจ๋ง เป็นยังไงการไล่ไอ้เหี้ย ทูตเขมรออกไปเนี่ยแม่งเจ๋งแม่งสุดยอด นี่เขาเป็นความร่วมทีมทำงานด้วยกันตอนนี้ทหารนี้เขาไปอยู่ในกรมในกองไปอยู่ในกองทัพเขาไม่มาเล่นการเมือง เขาไม่มายุ่งเกี่ยวการเมืองเขาเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตย เข้าใจไหม นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ อย่าฉวยโอกาส ในเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้มาหาแสงเข้าตัว มีอาจารย์คนหนึ่งแม่งก็มาวิเคราะห์ว่าโอ้โหทหารแม่ง ไอ้เขมรนะไปอย่าไปดูถูกมันนะเขมรแม่งรบเก่งนู่นนี่เก่งขนาดเวียดนามนะ แม่งชนะฝรั่งเศสมา แม่งชนะไอ้กันมา มันยังไม่ชนะเขมรเลย ผมมาพูดซะ อาจารย์นั่นมันชาติที่แล้ว ส้นตีนทำไมเป็นไงเจอฝูงบินเราไปสองกระทอกเนี่ยหงายท้องขี้ไปเลยมันจะมาเก่งกว่าเราได้ไงวะ ฮะแล้วตอนนี้กองทัพเราแม่งไปยึดวัดแก้วข้างแถวแถวเขาวิหารเรียบร้อยแล้วรถถังแม่งเราบุกไปแล้วมันจะเก่งกว่าเราได้ไงวะ ถ้าอาจารย์แม่งเก่งจริงนะถ้ามึงเก่งจริงนะไออาจารย์ที่อะไรไม่รู้หัวเกรียนๆเนี่ย มึงต้องไปคุยกับ กองทัพ ไปคุยกับผบ.เข้าใจเปล่ามึงไม่ใช่มาพามในช่อง พามเพื่ออะไรเพื่อให้คนไทยแม่งตกใจคนดูตกใจเหรอมึงทำเพื่ออะไร ฮะถ้ามึงรักชาติและแผ่นดินจริงมึงไปคุยกับเขาแล้วกูถามหน่อยทหารเขาโง่กว่ามึงเหรอ ฮะไออาจารย์ เขาโง่กว่ามึงเหรอ โอ้โหมาตัวหนึ่งแม่งไม่รู้ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้จะออกมาพูดนี่แหละ คือแม่โหแม่งเก่งเหลือเกินต้องมานั่งตัวตรงแบบเป็นโอ้โห ทุเรศ ทุเรศจริงๆนะ ตอนนี้นะเดี๋ยวดูดิอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวแม่งก็โบกธงยอมแพ้ แล้วก็ได้สำนึกด้วย แล้วมันจะไม่ได้ยอมแพ้ธรรมดามันจะโดนยึดอำนาจด้วย มันจะโดนฝ่ายตรงไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามมันจะโดน ไอ้ เตียบันเนี่ยจะจัดการมัน จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยละอันนี้ก็เรื่องของมัน ก็ช่างหัวมันส่วนไอ้สมรังสีนี่แม่งไม่ได้เรื่องเห็นแม่งด่าไทยอยู่ไอ้นี่ฝ่ายค้านไม่ได้เรื่อง แล้วปล่อยแม่งไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็ช่างหัวแม่มันเถอะแต่จะบอกให้ว่านี่แหละครับหลายคนบอกว่าสถานการณ์นี้มันจะทำให้ไทยแย่ เมื่อมีสงครามมีการรบ นักท่องเที่ยวการลงทุนเขาจะไม่มาไม่หรอกครับ มันเป็นช่วงนี้แหละครับ แล้วปรากฏว่าไอ้ช่วงเนี้ยที่ไทยทำถูกต้อง ไทยแค่ตอบโต้ มันมายิงผู้บริสุทธิ์ มันมายิง ประชาชนไทยตอบโต้ แล้วทั่วโลกแม่งจะรู้จักคนไทยจะรู้จักประเทศไทยจะรู้จักทหารไทยว่าแม่งเจ๋งขนาดไหน ตอนนั้นแหละครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมันมาเอง เดี๋ยวการค้าการลงทุนมันมาเองมันทะลักกันมาเอง คืออย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอย่าเพิ่งไปปอดแหก ขนาดนั้น นะ อ้าว เดี๋ยวดูเหตุการณ์กันอีกทีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะ มาพูดอีกคลิปหนึ่ง ในคลิปต่อๆไปในเรื่องนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมาก นะครับที่ติดตามกันมาและขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ซื้อกล้วยตากผม สนับสนุนผมขอบคุณมากๆเลย นะครับผมคือ ชอบผมรักผมเชียร์ผมเปลี่ยนเป็นซื้อกล้วยตากนะครับ200 บาท5 ซอง200 บาท200 บาทของท่านนั้นมันมีค่ามากๆสำหรับผมและทีมงานครับ เพราะว่าช่องของเราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์เพราะว่าพูดส้นตีนอย่างนี้ก็ไม่คงมีใครมาเป็นสปอนเซอร์หรอกครับ ก็เลย <coughs> ขายของนะครับ5 ซอง200นะครับผม และน้ำหอมสายมูเตลูครับน้ำหอมนี่490แล้วผมมี องค์พญาครุฑ สวยกิ๊บเลยนะครับแล้วก็พระนางพญาสยามอันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยหมดแล้วครับผมสร้างเองอันนี้290 บาทหนังสือยังมีอยู่นะครับหนังสือ บางมัดคลองตันนักเลง ใจบุญขวัญใจคนจนนะครับ290คาถาตำราพลิกชีวิต290นะครับผม ก็ช่วยกันซื้อหน่อยแล้วตอนนี้ กระถางไม่ได้ทำแล้วครับกระถาง จะมาทำเป็นก็ต้นใหญ่อันนี้เป็นงานศิลปะนะ เป็นงาน handmade เป็นงาน freehand นะครับอันนี้สวยมากเห็นไหมนี่เป็น ที่เปิด น้ำ กระป๋อง น้ำขวดกระป๋องนะดูเลยและนี่ต้นกวักทรัพย์นะครับดอกไอ้ต้นนี้ชุดนี้590ส่งถึงบ้านเลยนะครับผมช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยจริงๆครับกิ้งก้างกันมาได้นะครับที่ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับสุดท้ายผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ดีเขามีให้อวดครับ แต่ไม่ใช่อวดดี และฝากไปถึงทนาย เกิดผลแก้วเกิดด้วย มีปัญหาอะไรจะดีเบตกับผม ตัว วันเวลา บอกมา เดี๋ยวมึงเจอกู ขอบคุณครับ